สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่เยอะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้ริบบิ้นที่เราใช้ทำตัวนี้นะคะ ริบบิ้นที่เราใช้ทำตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ กากเพชรทึบเนื้อละเอียดนะคะ เบอร์2ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่100เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านค่ะ พับครึ่งริบบิ้นมาให้ริบบิ้นเหลื่อมกันตรงนี้นะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ พับรีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นด้านที่ยาวนะคะ ไว้ด้านบนค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐาน4แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นฐาน8เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมา ด้านบนแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมา ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นด้านล่างนะคะ เส้นนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ฐาน8แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบนนะคะ4เส้นนะคะ ด้านล่างก็มีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ ริบบิ้น4เส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่3เส้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ลงมา แบบนี้นะคะ จากนั้นเรายกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ปัด3เส้นที่เหลือตรงนี้นะคะ ไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้ เส้นนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ วางไว้แบบนี้เลย เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะ ออกมาค่ะ ออกมานิดนึงนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่2นะคะ สอดผ่านห่วงที่1ตรงนี้นะคะ มาโผล่ห่วงที่2ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ สอดผ่านห่วงที่1ห่วงที่2ให้มาโผล่ห่วงที่3ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในนี้นะคะ โผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นเขาจะยุ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เราก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปด้วยนะคะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะ จะยังดูหลวมๆนะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาไล่ดึงนะคะ ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ค่อยๆไล่ดึง ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ดึงให้กระชับทั้ง8เส้นนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือนะคะ แบบนี้ค่ะ จับไว้แบบนี้นะคะ1เส้นนะคะ เราจะนับไป1 2 3นะคะ นับมา3เส้นนะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ แบบนี้นับไป3เหมือนเดิมนะคะ1 2 3นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะริบบิ้นด้านบนตรงนี้เราจะเหลืออยู่3เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยแล้วจะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นนี้นะคะ สอดพาดทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้นะคะ ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ สอดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2สอดช่องเดิมนะคะ จะเบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่2ตรงนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ สอดช่องเดิมนะคะ แต่เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ ช่องที่3ตรงนี้นะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ3เส้นนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะไล่ดึงในขั้นตอนนี้นะคะ ไล่ดึงให้กระชับทั้ง8เส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็ จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3นะคะ ตรงนี้เลย 1 2 3นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ สอดแบบนี้จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับอีกรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำเกสรด้านในกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เราจะทำเกสรตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เราก็จะโค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดด้านหน้าของฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงหลวมไว้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้นะคะ ดึงหลวมไว้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่2นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทำเป็นห่วงแบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ ด้านในนี้นะคะ ด้านในเส้นแรกนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ถัดจากเส้นที่1นะคะ ตรงนี้เส้นที่1นะคะ เส้นที่2ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะดึงนะคะ เขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ ริบบิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่1 เส้นที่2ก็จะซ้อนเส้นที่1นะคะ ซ้อนด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่3นะคะ เส้นที่3เส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่2เลยนะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วก็จะสอดถัดจากเส้นที่2นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เราจะสอดด้านในจนครบทั้ง8เส้นนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นที่4นะคะ แล้วก็โค้งเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย สอดด้านในตรงนี้นะคะ ถัดจากเส้นที่3นะคะ ตรงนี้เลย ช่องสอดจะอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะริบบิ้นจะโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะริบบิ้นตรงนี้ก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่5นะคะ แล้วก็โค้งเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่5ตรงนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดถัดจากเส้นที่4ด้านในเลยค่ะ ช่องสอดอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ดึงนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่6นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ สอดช่องด้านในนะคะ ถัดจากเส้นที่5นะคะ ด้านในตรงนี้ ตรงนี้เลย ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นเขาจะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ ด้านใน แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่7นะคะ แล้วก็โค้งนะคะ ริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดถัดจากเส้นที่6นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ช่องสอดเขาจะอยู่ด้านในนะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ ตรงนี้เลย โผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็จัดกลีบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะซ้อนกันแบบนี้ค่ะ เส้นที่8นะคะ แล้วก็โค้งเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องด้านในนะคะ เส้นที่8เขาก็ช่องสอดเขาก็จะหายากนิดนึงนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ เส้นที่8นะคะ ด้านในนะคะ ถัดจากเส้นที่7นะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แล้วก็ จัดกลีบนะคะ ให้เขาซ้อนกันด้านในนะคะ แล้วก็จะไล่ดึงเส้นที่1นะคะ ตรงนี้เส้นที่8นะคะ ไล่ดึงเส้นที่1ค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ ไล่ดึงให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ แบบนี้เลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3นะคะ สอดทั้ง8เส้นเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะเราจะทำกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะทำกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะทำแบบง่ายๆค่ะจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้เลย พับริบบิ้นนะคะจะเริ่มเส้นนี้นะคะพับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ1ครั้งค่ะ พับอีก1ครั้งนะคะให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำปลายริบบิ้นสอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เราก็ดึงค่ะดึงหลวมไว้นะคะยังไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เส้นที่2ค่ะ พับริบบิ้นลงมา1ครั้งค่ะ พับอีก1ครั้งนะคะแบบนี้ค่ะ สอดด้านในของเส้นแรกนะคะ ตรงนี้ให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ สอดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงรวมไว้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่3นะคะพับริบบิ้น1ครั้งค่ะพับอีก1ครั้ง นำปลายริบบิ้นสอดตรง เส้นที่2นะคะตรงนี้เลย ด้านในตรงนี้นะคะริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ ดึงรวมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะเส้นต่อไปนะคะเราก็พับริบบิ้น1ครั้งค่ะพับอีก1ครั้งนะคะแบบนี้ สอดตรงนี้เลยด้านในตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงหลวมไว้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นลงมา1ครั้งนะคะ แล้วก็พับอีก1ครั้งค่ะ ลักษณะนี้เลย สอดด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา1ครั้งค่ะ พับอีก1ครั้งแบบนี้นะคะ สอดด้านในตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมา1ครั้ง พับอีก1ครั้งนะคะ สอดด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่8นะคะ เราจะเอาริบบิ้น สอดเข้าไป ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปในกลีบแรกตรงนี้ค่ะ สอดแบบนี้เลย สอดไปตรงๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง บิดริบบิ้น1ครั้งแบบนี้ค่ะ บิดอีก1ครั้งนะคะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นที่7นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ริบบิ้นโผล่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะไล่ดึงนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ ดึงเบาๆนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ไล่ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเบาๆนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ จับแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้นะคะ ถ้าเขาสอดยากเราก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงกลีบประมาณนี้ค่ะ เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ สอดนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่3พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะทั้ง8เส้นเลยนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะพับริบบิ้นไปทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะพับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะพับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้านะคะตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ แบบนี้เลย เส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายนะคะพับริบบิ้นไปทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ เส้นสุดท้ายเราจะสอดเข้าไปในกลีบแรกนะคะตรงนี้เลย สอดเข้าไปด้านในนะคะให้ริบบิ้นโผล่ ลงมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านในของกลีบแรกนะคะแล้วก็ ดึงค่ะ จัดกลีบนะคะ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้กลีบประมาณนี้เลย แบบนี้เลยจากนั้นนะคะเราจะเก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ จับแบบนี้นะคะแล้วก็พับริบบิ้นแบบนี้เลยสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆค่ะ กดตรงนี้ลงริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบนะคะช่วยดึงนะคะ เราจะได้ด้านหลังประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยถ้ากลีบตรงนี้เขาเด้งขึ้นเราก็ดึงนิดนึงนะคะ ดึงตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วก็พับ แล้วก็สอดนะคะ สอดเก็บทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูกลีบของเราด้วยนะคะ พับนะคะแล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้เลย พับนะคะแล้วก็ สอดนะคะ พับนะคะ สอดนะคะ พับ สอดนะคะ พับ แล้วก็สอดนะคะ พับ ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ตัดออกทั้ง8เส้นนะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็สามารถดันเหรียญนะคะ ลงไปด้านในตรงนี้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันลงไปนะคะ หมุนๆนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบง่ายๆนะคะ สวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ